สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่เสถียรพามาเบิงต้นปอเทืองน่ะอีกแล้วเนาะจ้าเนาะกำลังเป็นหน่วยล่ะพี่น้อง เป็นหน่วยสิแก่แล้วจ้านี่แม่เถียรก็ได้ใกล้สิได้เอารถมาเก็บเกี่ยวแล้วเนาะจ้าเนาะเพิ่นใส่รถมาเกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ได้เอาคนเกี่ยวเนาะจ้าเพิ่นมีเพิ่นมีรถมาเกี่ยวให้เนาะพี่น้องเนาะหมากดกดกจ้าเบิ่งดูปีหน้าแม่เถียรสิว่านหลายกว่านี้อยู่พี่น้องปีนี้แม่เถียรว่านไรเดียวหนึงเนาะจ้าเนาะเบิ่งเบิ่งหมากมันดูพี่น้องเป็นตอนซ่อนเนาะจ้าเนาะได้ผลอยู่นะคะ เดี๋ยวปีหน้าแม่เสถียรก็จะหว่านอีกเนาะจ้าหว่านหว่านเยอะก็นี่เนาะจ้าเนาะเบิ่งดูพี่น้องเป็นตอนซ่อนเนาะจ้าหมากขายก็ได้เด้พี่น้องกิโลละยี่สิบบาทเพิ่นขายกิโลละยี่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อทั้งบ้านแม่เถียรเพิ่นว่านหลายเนาะจ้าเนาะเพิ่นว่านหน้าไผหน้ามันแม่พี่น้องมึงดูแม่เถียรเห็นเพิ่นว่านได้ผลแม่เถียรก็เลยอยากว่าน เอามาว่านก็ได้ผลอีหลีพี่น้อง ผลผลิตดีได้อจ้าเด้อเพิ่นขายกิโลละยี่สิบบาทเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ขายหมากเพิ่นก็ไถเป็นปุ๋ยเนาะจ้าเนาะไถเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยสดเด้อพี่น้องเด้อใส่ไห้ใส่หน้าก็งามเด้อจ้ายามเฮาหว่านข้าว <coughs> ยามเฮาหว่านข้าวเนาะพี่น้องเนาะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยสดใส่ไห้ใส่หน้าเนาะจ้าเนาะถ้าเฮาเก็บเกี่ยวเฮาก็เก็บเกี่ยวตอนต้นสดๆอยู่เด้อจ้าบ่ให้ต้นแห้งเด้อพี่น้องเด้อถ้าต้นแห้งแล้วเฮาก็สิเป็นปุ๋ยบ่ดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะให้ให้ให้ใบเพิ่นเขียวๆอยู่จ้าเดี๋ยวก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วพี่น้องนี่กำลังสิกำลังสิให้ให้แห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะกำลังสิแก่แล้วแม่จ้านี่หมากเดี๋ยวแม่เถียงก็สิได้เอารถมาเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะเอารถมาเกี่ยวแล้วก็เอารถมาไถเนาะจ้าเกี่ยวเอาหมากแล้วก็ไถเด้พี่น้องไถกบให้เป็นปุ๋ยเนาะจ้าเนาะปุ๋ยใส่ไห้ใส่หน้าเพิ่นเอิ้นว่าปุ๋ยปุ๋ยสดแหมพี่น้องไถกบไว้เป็นปุ๋ยสดใส่ไห้ใส่หน้าว่านเขาก็งามเด้อจ้าเวลาอยากได้พันธุ์ปอเทืองมาเอาเด้อบ้านแม่เสถียรเนาะจ้าเนาะอำเภอมัญจาคีรีนะคะ บ้านนาจารสิแบ่งให้ไปว่านเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อแม่เสถียรสิแบ่งให้เนาะจ้าเนาะแม่เสถียรบ่ขายเด้อจ้าสิแบ่งให้ไปว่านคือกันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งดูเป็นตาอ่อนซ้อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวแม่เสถียรก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะจ้าเนาะเกี่ยวเขาแล้วเฮาก็ไถว่านเลยเด้พี่น้องเกี่ยวเขาแล้วไถว่านเลยเด้อจ้าเด้องามหลายก็จะว่าล่มมึงดูพี่น้อง <laughs> ต้นสูงต้นยาวหลายลมเมิดฝนตกลงมาลมวังหันลมเมิดแม่พี่น้อง กำลังสิแห้งแล้วพี่น้องเนี่ยสิได้เกี่ยวแล้วจ้า หมากแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยหมากเหลืองแล้ว ได้เกี่ยวแล้วเด้อจ้าเด้อสิได้เฮ็ดปุ๋ยสดใส่หน้าแล้วพี่น้องมึงดู สิได้เอารถมาเกี่ยวแล้วจ้า หมากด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 ีอยู่ได้พี่น้องมึงดูจะว่าล่มหมด <laughs> ถึงน้ำฝนที่เดียวล่มหมดพี่น้อง ได้ผลผลิตดีจ้า มึงดู มาเด้อมาเด้อมาเอาพันธุ์เด้อจ้าได้ปุ๋ยใส่ไห้ใส่หน้าปุ๋ยหมักสดเด้อพี่น้องเด้อ ปุ๋ยหมักสดใส่ไห้ใส่หน้าดีดีเด้อจ้า เวลาเฮาหว่านเข่าผายเข่ากะเขียวงามดีเฮาได้ปุ๋ยหมักใส่ไห้ใส่หน้าเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้า มาเอาเม็ดพันธุ์มา <coughs> เม็ดพันธุ์น้ำแม่เถียนเด้อ ใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย เดือนนี้ล่ะจ้าเดือนนี้ล่ะสิได้เก็บเกี่ยวแล้วเพราะว่าไอ้แก่แล้วเนาะจ้าเนาะ แก่แล้วเหลืองแล้วพี่น้อง ถ้าเฮาเกี่ยวแก่ก็นี่ ใบเพิ่นก็สิแห้งเนาะจ้าเนาะถ้าใบเพิ่นแห้งแล้วมันก็เป็นปุ๋ยหมักบ่ดีปานใดเนาะพี่น้องเฮาต้องเกี่ยวตอนใบสดๆอยู่จั่งซี้แหมจ้า ใบเพิ่นสดๆอยู่บ่ทันให้ใบเพิ่นแห้งเนาะจ้าเนาะ ถ้าใบเพิ่นแห้งแล้วเฮาก็เฮ็ดปุ๋ยหมักสดก็บ่ บ่คายได้ดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็อาศัยเอาปุ๋ยนำเนาะจ้าเอาปุ๋ยใส่ไร่ใส่นานำ เอาเมล็ดไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์ต่อไปพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ หว่านปีหน้าอีกเนาะจ้ามึงดู ได้ผลผลิตดีอยู่นะคะ ท่านใดอยากหว่านก็หว่านเด้อจ้าเด้อ ได้เทิงเงินได้เทิงประโยชน์ได้ทุกอย่างเด้อจ้าเงินก็ได้ประโยชน์ปุ๋ยใส่ไร่ใส่นาก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ได้ทั้งเงินได้ทั้งปุ๋ยดีทุกอย่างเลยค่ะเป็นตาเฮ็ดอยู่พี่น้อง ได้ปุ๋ยพร้อมได้เงินพร้อมเนาะจ้ะ เฮ็ดเลยเฮ็ดเลยจ้า หว่านแล้วก็ถิ่มไว้ซื่อๆพี่น้องบ่ได้ดูแลอีหยังมันเลย เพิ่นก็สิงามของเพิ่นเอง บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ดูแลหยังเด้จ้านี่แม่เถียนมาหว่านถิ่มไว้เลยแล้วแม่เถียนก็มา เบิ่งก็งามโลดเด้จ้านี่ ออกมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกก็เหลืองอลามงามตอนนี้ก็มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งผลผลิตของไอ้หมากของผลมันเนาะจ้าเนาะ ผลหมากของปอเทืองเนาะจ้า แม่เถียนก็ว่าได้ผลผลิตดีอยู่เด้จ้านี่มันดกดีอยู่เนาะจ้าเนาะ หมากหลายอยู่แม่จ้า สิได้พันหลายกระสอบอยู่ดอกพี่น้อง สิได้พันหลายกระสอบอยู่เนาะจ้าเนาะเป็นตะวานต่อไปอยู่เด้อจ้านี่ปีหน้าแม่เถียนสิว่านหลายก็นี่เด้อพี่น้องเด้อแม่เถียนว่าได้ผลผลิตดีอยู่เนาะจ้าเนาะ ได้ผลผลิตดีได้ทั้งปุ๋ยใส่ไร่ใส่นาเฮาเนาะพี่น้อง มันงามล่มเมิดพี่น้องมึงดู <laughs> ถ้าแม่เถียนมาถ่ายตอนถ่ายทำตอนเป็นดอกอยู่กะเหลืองอารามยืนต้นอยู่นะจ้ะเนาะมาตอนเป็นหน่วยเป็นหมากแล้วก็ล่มเมิดพี่น้องถือล่มโดนล่มฝนตกล่มแรงเนาะจ้ะเนาะก็เลยล่มทั้งหมากกระดกก็เลยหนักหมากน้ำเนาะจ้ะเนาะมักหนักหมากหนักหน่วยน้ำเนาะพี่น้องมึงดูดกดกจ้ะเอารถมาเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็สิเอาไปตากแดดเนาะพี่น้องเนาะไปตากแดดเฮาก็คอเอาเมล็ดมันไปถวานอีกปีรุ่นเนาะจ้าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องว่าดีบ่ <laughs> ได้ทั้งเงินได้ทั้งปุ๋ยนะคะ มีประโยชน์หลายอย่างมีประโยชน์ทุกทุกอย่างทุกแนว <laughs> มึงดูจ้าหมากดกดกพี่น้อง ดีดีแม่เถียนว่าดีว่านเด้อจ้าเด้อมึงดูเกี่ยวแล้วก็สิได้ปุ๋ยใส่ไร่ใส่นาพร้อมเนาะจ้าเนาะปุ๋ยหมักสดนะคะ ดีมากมากเลยแม่เถียนก็มาถ่ายทำให้รับชมน้ำกันเนาะจ้าเนาะว่ามันได้ประโยชน์ดีก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดเนาะจ้าเนาะก็เลยอยากให้เฮ็ดอยากให้เห็นน้ำกันเนาะจ้าเกี่ยวเขาแล้วว่านเลยได้อจ้าเด้อไถไถต่อเฟี้ยงต่อฟางเฮาออกแล้วเนาะจ้าเฮาก็ปั้นปั้นดีๆให้ละเอียดดีแล้วเฮาก็เอาเมล็ดปอเทืองมาหว่านเนาะจ้าเนาะเกิดดีดีพี่น้องมึงดูหว่านแล้วเฮาก็ทิ้งไว้เลยเฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยังมันดอกจ้าสะดวกสบายทุกอย่างเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเด้จ้านี่หว่านแล้วแม่เถียงก็ปล่อยทิ้งไว้ก็งามอยู่เด้ล่ะพี่น้องมึงดูแม่เสถียรก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะจ้าเนาะขอรับชมคลิปให้แม่เสถียรในเด้อค่ะเด้อ <laughs> ขอคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ